แกงขาแดงเขาอนเนอินนี่นะคุณแกงขาดำข่าแดงโอ้เพ่นเอ็ดไม้รอดตรงนี้ได้ใต่ความไหน อเออแกงข่าเอ,องลล้วอมอญก็ลกมาเลยสบาปดีย่าแรกเนี่กะอ้าวสีเอา,อามองปหาไหลป่านะ ทางมาวาดแน่มามอดแน่ไปน้ำกันนะมองมาหาไรป่ากันแมันกัดซีได้มันก็สีมานบองถ้ามันบ่ค้ำแล้วก็กไปรับแรงพร้อมทำค้ำหากเขาไม่ได้ไปนะระแล,ะลงนะวันนี้เขากาานะาลายีไปหาปลานะวันนี้เขาเก็บไปนะมาก็เยอะไปละไปเอาไปไรหมูเด้อแม่เห็นไรชมไล่ปลาอะไรไล่จนท่านได้ไล่หมูได้ไ ออกมาตัวดาดตัวนี้นะมาอะไรมองกัน เขาหูนี่ไเ่ไดอไปรับอยู่สเต้เานี่นเพื่อ้อมขีดเป็นฟัดกันนะยืม นพัดไมได้มันเป็นหูกี่โย่พัดจดมันก็นจะปีีเลยแต่นะเอานี้ก่อนอะไเนี่ยนะ้ายอยู่ปากอ่ะุคะกคนมากเ

หลักหลักมาเนี่ยห่องย, و ย, و ย, و ย و ่อย่องพ้นไหมหะน้ไม้เชื่อมติดได้ไหมในนปลาันีปลานี่นเจ้าเบิงแบบนี้น่ะน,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 นี่เข็มลุ่มนะทะเลปลาเนี่ยอะ เนี่ยจุกดำนี่ก็ปลาหนี่อยู่เต็มแนวไปชั่วโมงนี่โขมันอยู่พุ่นน่ะปลาน่ะรวยมาอยูุ่ขมมันหลายอยูุ่ขมมันหมอชั่วโมง เสื้อโม่งกับบ๊วยนะ่แต่ว่าปลาเพราะข้ามง่งปลาน้อยม่งใหญ่กว่าวันนี้เขาก็หาเสื้อวังไม้นะ ตะเวนก็จะขับมานะเพีงจะหาเชื่อวอัดไม,ม,ม้ไอ้งงนะจะได้ไปหาละเล่น,นอยู่บ่ไหมครับ โอ้ยหน้างขดยานขนนก,นนะนดกขขาดดำสูนนะง,น,น,สง,งนะมันนี่เขาเก็บเครื่องเก็บของเขาสีายบ่อนนะายบอนยูเขาสไปแก้งแคลงเพื่อนมันนะบ่อน้ำลายมันนี่ยายบอนหม่ปหาซื้อหมวกนะอ่ะมันนี่เหาหฮอ,อน ตอนอยู่บนเสาห่านะมันนี่ขาหาดังพื้นดังไพ่อยู่ดังพื้นดังไผ่กันมันนี่หักกลับไปหาเสือมองนะกระลำมอนเสือมองมือเสาสีมือมีหยาบนะมือไม่เสือมองนะไม่ใช,าะะชก่กระเสากรับมือใดมือบดได้นะมือแรกนี่ว่าฉีหกักก้านป่านะเข็บแนวห้องกับ้านเข็บแนวนะทำง,งานกันดังไผ่มานี่กับผิดเราเหามือแทบฟาด เล่นนนทางมือเพิ่งเติบเป็นในเลนมาน้อนเ,เจ้ามือเดักข้อยาง,งอาันนี้คือบ้า,านเะมงจัฮึมือ <c ười> ถือมองนะคุณได้ยัไงไงถอกคือมองเพื่อ็ยัดเลย

Yağlı yumurta. Bak. Sağdı. bir daha nam Bir şam. เั็ดึกเถอะเป็นอะ่ะปลา่มงก็หลายเติบนะได้เ,เสือมือมือนี่แหละหนิหรือเราไปผูไปผูไม่ได้โตโลนนี่ทางวัดมันก็นตัดตีนเห็ดแกงเสือปลานะมือน,นี่เป็นได้ช่บนะมันนี่แกงนี่ แกงเฮ็ดเชือป่าชุดยอดเลยแล้ว,ลวเห็ดบิบทธรรมชาติชำ้ำปีหนึ่งในกินอีกเธอเห็ดบดชามเธอปีหนึ่งเงาะเดินนี่ก็เดินหกอีเงาะอีโอ้ตัวน,นั้นไปแล้วป่า <c oughs> ตัวใหญ่ยู่พื้นโลนปลาเ้าค้งเย็ะเล่าั้งไปโตเช่รเอเปล่าั้งไปโตเช่เลยแขงเวมอหมอนมกับป้งปลานะ ปีงแน่แกงแน่ปลากะสองปีงปลากะมวนปีงกันะปีงปลากัะสองปีงแกงปลาก็ค้างแค่นี้นะ ทางซื้อเห็ดซื้อพรมเดเลยเอกปากันำทำชุกกับเบงช่วงเบืงชิงชปเชดชแฉกพี่แล้นี่ก็ปิ้งปลาก,าก,ก็เดิมชิชุก,กะนะ <c oughs> เครื่องกินเากชุก,กะนะมันนี่นเทากสีปงนะปิ้งปลากชุกเลยมากันนอนนี เต็นบัน,นนี้ก็แกงปลาครับเป็ดแ่เชฟเลยแกงปลาก็ับเสือเห็ดบดไงเบิกกินขีปลาลงเนาะชงคือที่แชบ มือแฉะป่ะทอขมลำบ่ฮะทางกินงานเล่นลงมืออะไไปน้อมาได้ที่กินข้าวแรกคนเดียวมาเนี่ยปินงปลาแน่แกงเห็ดแน่กินกับไก่ต่อไฟน้อยน้อยนึงปนกะมาปนกับรสมีน้องเลยลงนี่ก็ได้ทำไมมันคักดแพ่ยางกับมิมี่ช้ำม,มือเนี่ยมันกระนก ไม่ได้แต่ข้าวเย็นนีนึ่นเข้าเลยเพราะข้าวเย็นมันยังลายมาแลวทุกคนกินขา้าวกิงปลาแน่แกงให้บดเสือปลานะปลามโมงข้าสชวาเชี่ยบจีนะ สุพานกองไปเชื่อมองเปเข้าเข้ามาพมพาน,น่าเชื่อมองกัห้อยอยู่ตรงไหมพวกในผ่านกองยันนะยันนำในผ่านในผานกองยันปีงยักษ์ยันนำา้วยนำครบใช่ เชาวปินจนับโลดน้ำก็บมีอาบหรือเปลาแปินจับมีมือโอ้กินเข้ากินน้ำยาคนดังไพ่พีงนะเขานอนปิงผ้าไม่นนะนี่มาอยู่บนนอนเห่ากะห้าปูน่องทีเลยนะบนนอนเห่าไม่ได้บนหัน้าซชาย <c oughs> ทางละมอนคร <c oughs> ับเ <c oughs> พนนอน <c oughs> อู้ชูงในะละมอนนอนฟาตุกตกแค่นี้ พราเจอใช้อู้เป็นขาดนี่โหนโยนหินโหโนโรดต๊กนี่เรียบร้อยเลยต๊กนี่เพนนนอนชูงไหมนี่งอนหินมีอู้เป็นนอนชูงได้ไม่คือได้ผ่านคองน่นี่ได้อู้นอนดินโอ้ยเป็นนอนชูง่าโรดโอ้ยเชอรใช้อู้ขาดเด้อโยนหินนี่เที่ยวโหนต้นแม้เลยโคนเคลื่อนไม้ชูงโรด กี่เขาขก่น้ำยาก,กันนั่งผิงไผ่นะอนอนผิงไผ่เลยเขานะแต่มันหนาวนะเหมือนนะนั่งผิงไผ่นะเห็ดมดกับป่าน ถือไพ่ทะลุขึ้นโค้นนะมื่อนอนผิดไฟเลยครับ แล้วก็เข้ากับหาจูหานอนนะเข้าไปหาได้เฉพาะกลิปนะนี่ยฝากครับช่วยไล่เติบเฉพาะคลิปนี้ผมครอบใจที่ติดตามมาชมคลิปหน้าพบกันใหม่นะ